มือกีตาร์ไฟฟ้าเปลี่ยนเอ็ฟเฟกต์ใหม่ตะกี้ใส่เอ็ฟเฟกต์ก่อนเดี๋ยวนี้ใส่ multi effect สิเป็นจังใดให้แทมเว้าสู่ฟังครับ
เหตุผลที่ 1 สะดวกสบายกว่าเยอะ เหตุผลที่ 2 มันผสมเสียงได้หลากหลายและดีกว่า ขอขยายความคำว่าหลากหลาย 1. มันมีหัวแอมให้เลือกมากมาย แล้วก็ ยี่ห้อดังๆทั้งนั้น 2. มันมีตู้ cabinet ให้เราเลือกแบบอีกมากมายเลย แล้วก็ ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเหมือนกัน 3. มันก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ที่เราแบบเหยียบๆกันนี่แหละ แถมมาให้อีกมีอีกเยอะ แล้วก็แบบยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย 4. โคตรเจ๋ง และนี่คือเสียงที่ผมผสมเอาไว้ ประมาณนี้เลย
ราคา 12,500 บาท คุ้มขนาด ไปหาเบิ่งกันเด้อ